เราก็เห็นเทรนด์นะเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับที่หันมาให้ความสนใจในการดื่มเครื่องดื่มให้พลังงานนะในรูปแบบใหม่ในตัว Sting ก็คือมันเป็นเหมือนแบบ mental หรือ emotional energy รู้สึกว่า enjoy รู้สึกว่าดี รู้สึกอร่อย รู้สึกสนุก มันเหมือน uplift อยากจะให้คนได้ชิมเยอะที่สุดจริงๆ เพราะเราเชื่อครับว่าถ้าคนชิมแล้วก็จะชอบชอบแล้วก็จะติดใจ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นเทรนด์ของการ rebound ที่ค่อนข้างค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็กลับมาเติบโตเราก็เห็นเทรนด์นะเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับที่หันมาให้ความสนใจในการดื่มเครื่องดื่มให้พลังงานนะในรูปแบบใหม่ หรือที่มันมีเขาเรียกว่า value added นะที่มันไม่ใช่แค่ให้กำลังงาน แต่ให้สิ่งอื่นด้วยนะครับก็จะเห็นหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ player ก็จะเข้ามาเล่นในตลาดนี้ค่อนข้างเยอะมีสินค้าใหม่ ๆ ถูกแนะนำเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีแหละที่เราจะเอาสินค้าของเรานะครับก็คือแบรนด์ Sting เนี่ยเข้ามาแนะนำให้กับผู้บริโภคคนไทยด้วยครับผมเราให้คำนิยามของมันนะว่าเป็นเครื่องดื่มให้พลังงานในรูปแบบใหม่นะครับที่จริงๆคือกินง่ายนะครับแล้วก็อร่อยแล้วก็ซ่าด้วย มันเป็นเครื่องดื่มให้พลังงานที่ลูกค้าหลายๆคนจะพูดเลยว่าหลังจากชิมแล้วว่าคือมันกินง่ายนะครับรสชาติดีอร่อย นะครับแล้วก็มีความซ่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Sting เองเนี่ยเราคิดว่ามันก็คือแบบเป็นรูปแบบใหม่จริงๆที่เข้ามานะครับตอบสนองความต้องการของคนที่ต้องการพลังงาน แต่ต้องการความอร่อยรสชาติที่ดีด้วยนะครับถือว่าเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ตอบโจทย์ของความต้องการของผู้บริโภคในยุคใหม่ครับ Sting เองเนี่ยใหม่สำหรับเมืองไทย แต่ว่าก็มีประสบความสำเร็จมาใน ทุกๆตลาดที่ทาง PepsiCo ก็ launch Sting มาไม่ว่าจะเวียดนามนะครับที่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ Cambodia ลาว เมียนมา ขยายไปจนถึงตอนนี้มีมาเลเซีย อินเดีย ปากีสถานที่เพิ่ง launch นะครับในอียิปต์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังไปจนถึงสิ้นปีอย่างน้อยนะครับเราอาจจะต่อไปในปีถัดไปเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเยอะมากๆเลยจริงๆ ก็คือข้อหนึ่งคือทำต่อไปในเรื่องของการ communicate นะเรื่องของการสื่อสารผ่านทาง เค โอ แอล ในช่องทางดิจิทัลทำกิจกรรมทางการตลาดที่เป็น on ground เยอะๆ แล้วก็เหมือนกับเราจะมีแจกให้สินค้าเป็นสินค้าตัวอย่างให้คนได้ชิม อยากจะให้คนได้ชิมเยอะที่สุดจริงๆ เพราะเราเชื่อครับว่าถ้าคนชิมแล้วก็จะชอบชอบแล้วก็จะติดใจแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะบริโภคอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้แผนของเราเราก็จะแจก sampling ทั้งหมด ห้าจุดสี่ ล้าน sampling นะครับก็จะไปในทุกๆที่นะครับก็จะเน้นในที่ที่เราคิดว่าผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายหลักของเราอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับตามตลาดนัดตลาดสดโรงงานนะครับแล้วก็ตามเมืองต่างๆนะครับก็จะไปทุกที่นะครับ จริงๆ Sting ก็เป็นหนึ่งในความความหวังนะฮะที่เราที่เราตั้งความหวังไว้ค่อนข้างสูง อย่างที่แชร์ไปแล้วว่า Product สินค้าเองมีศักยภาพที่ดีนะครับ Communication ที่เราทำมาก็ดี ผลตอบรับดีนะครับ จริงๆ เราทำการตลาดมาเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภานะ Communication นะครับการสื่อสารที่เราทำออกไปได้รับ feedback ที่ดีมาก มีเขาเรียกว่าเป็น engagement level แล้วก็การรับรู้ที่ค่อนข้างดีมากต่อผู้บริโภค ในส่วนของสินค้าเองนะครับก็เริ่มถึงมือผู้บริโภคกันแล้วนะครับอยู่ในอยู่ในร้านค้าทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Modern Trade Traditional Trade ต่างๆ ก็ผลตอบรับดีมากๆนะครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติดี กลิ่นหอมรสชาติดี รู้สึกได้ถึงพลังงานที่ได้นะกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอืมให้พลังงานรู้สึก refresh นะครับสดชื่นนะครับแล้วก็รสชาติที่อร่อยมากๆ ก็ถือว่า Product ดีนะครับแล้วก็การสื่อสารของเราก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีมาก ก็คิดว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ราคาถามเรื่องราคานิดนึงก็คือก็ก็มีการเช็คกันนะว่าราคาก็คือราคาที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเข้าถึงได้นะครับ สิบห้า บาทในร้านค้าทั่วไปแล้วก็ สิบแปด บาทใน เซเว่น อีเลฟเว่น ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน Market ที่เราแนะนำ Sting เข้ามา แต่ในหลาย ๆ Market ก็จะเริ่มขยายไปทำให้เห็นว่าจริง ๆ เนี่ย Sting มันเป็นสินค้าที่มี potential ในระดับที่เป็นระดับ global ระดับ international จริงๆครับ